โรงเรียนวัดท่าชัยประชานุกูล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันบริหารงานโดยนางรสสุคนธ์ วัฒนรุก
ได้รูปแบบการบริหารวิชาการโรงเรียนวัดท่าชัยประชานุกูล Five Steps to Best Practice Academy ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการความจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ที่สอดคล้องกับหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สถานศึกษามีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินที่มีคุณภาพหลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล นำระบบการบันทึกข้อมูลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาใช้ ในการจัดทำระบบรายงานผลการวัดและประเมินผลต่อนักเรียนผู้ปกครองที่ถูกต้องและรวดเร็วค่ะ จัดหาและก็พัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้และผลิตสื่อเทคโนโลยี เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการขยายผลนะคะ การใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อเผยแพร่แก่ผู้สนใจโดยนำแนวคิดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice นะคะ มาเป็นรางวัลหรือแรงจูงใจให้กับองค์
การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี กำกับติดตามการดำเนินโครงการตามแผน มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เผยแพร่ต่อหน่วยงานต้นสังกัดและสาธารณชน การจัดการเรียนการสอนครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุกและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาการสอน นำแนวคิด Think Feeling Do มาเสริมสร้างทัศนคติที่ดี ในการเรียนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง จัดกิจกรรมส่งเสริมวิชาการ ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน การบริหารงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ ใช้จ่ายตามแผน จัดทำบัญชีคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมประเภทต่างๆ บริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงานพัสดุประจำปี 2560 การบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูจัดทำ ID Plan มีการพัฒนาตนเองแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล บูรณาการการมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหาร เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารงานทั่วไป จัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารและประชาสัมพันธ์ กำหนดนโยบายและแนวทางการนำเทคโนโลยีมาใช้ พัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการผลิตและใช้เทคโนโลยี จัดทำโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ประสานความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวโพ มาตรวจสอบสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงและปลอดภัย มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ตามแผนงาน สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ปกครอง อาคารเรียนมีการตกแต่งให้สวยงามและเป็นระเบียบประตูหน้าต่างอยู่ในสภาพดี มีแสงสว่างเพียงพอ มีป้ายชื่อบอกอาคารและห้องต่างๆ ห้องเรียนและห้องเรียนพิเศษ มีข้อตกลง แนวปฏิบัติการใช้ห้อง มีตารางเรียน ป้ายนิเทศ จัดวัสดุสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการกำหนดโครงสร้างแนวทางการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดกิจกรรมตามโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณและสถานศึกษาสีขาว เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหารอบด้าน จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพนักเรียน ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง นิเทศกำกับติดตาม เพื่อนำไปปรับปรุงต่อไป
สร้างเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานภายนอก จัดทำโครงการห้องเรียนอาชีพร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ในสาระเพิ่มเติมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ ช่างเชื่อมโลหะ ช่างซ่อมเครื่องยนต์ การบัญชี การสร้างเว็บเพจ และการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ โดยวิทยาลัยการอาชีพจัดส่งบุคลากรมาสอนให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา และเมื่อจบหลักสูตร จะได้รับวุฒิบัตรที่สามารถเทียบโอนหน่วยกิตในการศึกษาต่อสายอาชีพหรือสมัครเข้าทำงานได้ จัดทำโครงการมินิโปรเจกต์เพื่อสร้างพื้นฐานด้านอาชีพ และประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียนในช่วงปิดภาคเรียน โดยการส่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไปฝึกประสบการณ์ ยังสถานประกอบการในชุมชน ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนเช่น อู่ซ่อมรถยนต์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลหัวโพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ร้านค้า ร้านอาหารเป็นต้น ผลการดำเนินงาน นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บางคนไม่ได้ศึกษาต่อ แต่มีความสามารถตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ นักเรียนจึงได้รับโอกาสให้เข้าทำงานในสถานประกอบการนั้นๆ และ
ปัจจุบันโรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมตามแนวทาง โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 4 ดาว มีโอกาสไปนำเสนอผลการดำเนินงานระดับเขตตรวจราชการ และมีผลงานที่ผู้บริหารและครูสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีการประสานงานในการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่อง นิเทศกำกับติดตามเพื่อปรับปรุงในปีต่อไป ส่งเสริมสนับสนุนสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาการศึกษา ประเมินผลการดำเนินงานร่วมกัน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการระดมทรัพยากรร่วมกัน สร้างภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย เช่น หน่วยงานทางศาสนา บุคคล ชุมชน สถานประกอบการ หน่วยงานทางการศึกษา เพื่อเป็นแหล่งสนับสนุนในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น สพฐ มีการสังเคราะห์โครงการที่โรงเรียนดำเนินการ เพื่อตรวจสอบความตรงตามนโยบาย กำกับติดตามการดำเนินงาน สรุป นำผลไปวางแผนในการดำเนินงานครั้งต่อไป โรงเรียนจัดทำรูปแบบการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จากการดำเนินงาน พบว่ากิจกรรมตามโครงการสามารถส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศ มีงานทำ มีอาชีพ และมีจิตอาสา รูปแบบดังกล่าวสามารถเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนที่สนใจได้เป็นอย่างดี